ค่ะ ก็จะมีอยู่ สาม กองนะคะ ให้เลือกก็จะมีกองที่หนึ่งนะคะ กองที่สอง แล้วก็กองที่สาม เดี๋ยวเลือกนะคะว่าจะ เอ่อ เลือกกองไหนนะคะ การทำนายวันนี้จะเป็นการทำนายแบบ ภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใคร เพราะฉะนั้นผลทำนายออกมาอย่างไรอย่าคิดมากนะคะ บางทีอาจจะไม่ใช่ดวงของคุณก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคำทำนายของแต่ละกองเป็นยังไงบ้างกองที่หนึ่ง กองที่สอง แล้วก็กองที่สามค่ะ เลือกเลยนะคะ ไพ่กองที่หนึ่งนะคะ คือตอนนี้เขากับเรานะคะตกลงคุยกันแบบ แบบมีเงื่อนไขนิดนึงอ่ะ เหมือนกับว่า เอ่อ เราคุยกันเฉยๆ ไม่ได้ผูกมัด ไม่ได้จริงจังนะ เราคุยกันขำๆ ไม่ใช่ฟีลแฟนด้วยนะ เขาเองก็มองความสัมพันธ์ระหว่างเราแบบแค่หลวมๆอะค่ะ อาจจะเกินเพื่อนพี่น้องนิดนึง แบบอาจจะเรียกว่าอย่างเงี้ย ไม่เปิดตัวนะคะ ไม่ ไม่ได้บอกใครว่าคุยอะไรจริงจังกับเราอะไรเงี้ย จะเรียกว่าศึกษากันก็ไม่เชิง <laughs> ด้วยนะคะ คือเขาไม่ได้คุยเพื่อที่จะตั้งใจคบอะ เหมือนเขาก็ เอ่อ ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ คุยกับเราก็แบบคุยแบบผ่านๆนะคะ ยังไม่ได้คิดจะเปิดใจ ณ ตอนนี้เขาก็ มองความรักแบบกว้างๆ ถ้ามีใครสักคน ที่น่าสนใจเข้ามา หาเขา เขาก็จะ เอ่อ เปิดใจรับนะคะ ใครเข้ามาก็คุย คนเก่าก็คุยนะ เนี่ย คนเก่าก็ยังอยู่ เราก็มีคนใหม่ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเขาก็มี ทำไมเยอะจัง <laughs> นะคะ แล้วก็ทุกคนที่เขาคุยเนี่ยอยู่สถานะเดียวกันหมด คือเขา คุณอาจจะสบายใจได้ระดับหนึ่ง คือว่าเขาไม่ได้ชอบใคร แล้วก็ไม่ได้รังเกียจคุณ คือคุย คุยได้ทุกคนนะคะ อยู่ในสถานะเหมือนกันก็คือยังไม่คบนะคะ คนไหนที่ เอ่อ ให้ ความรู้สึกที่โอเค คุยด้วยแล้วสบายใจอ่ะ เขาก็สานต่อไปเรื่อยๆนะคะ เขาพอใจที่จะมีอยู่ สองสาม คนในชีวิตของเขาอย่างนี้แหละนะคะ คนไหนออนหรือคนไหนว่างก็ เอ่อ ก็คุยกัน คิดถึงคนไหนก็ เอ่อ เข้าหาคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนไหนที่อยู่ได้แล้วไม่มีปัญหา ทำให้เขารู้สึกเออโอเคอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะโฟกัสที่คนนั้น มันเหมือนมัน วนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ยังไม่ ชัดเจนว่าเขาจะรักใคร แต่สำหรับคุณ เขาก็ยังอยากให้คุณอยู่ อยู่ในความสัมพันธ์นี้ มันจะเรียกว่าความสัมพันธ์หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่เรียกว่า เหมือนเรายังอยู่ในสายตาของเขา ยังอยู่ในความคิดนะคะ ยังอยากมีเราอยู่ไปเรื่อยๆแบบนี้แหละค่ะ ค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกองที่สองนะคะ ใครที่เลือกไว้ก็มาฟังการทำนายกันนะคะ เลือกมากกว่าหนึ่งกองก็ได้นะ <laughs> บางทีมันก็เฉียวๆไง ไม่ บาง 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 มัน บางประโยคก็ตรง บางประโยคก็เฉียวๆอะไรเงี้ย ลองฟังหลายๆกองก็ได้ อ่ะ กองที่สองนะคะ ตอนนี้นะคะ เขาเนี่ยค่อนข้างมีใจให้คุณมากเลยทีเดียวนะคะ คุยกับคุณคนเดียว คุยจริงๆ คือแบบพูดคำไหนคำนั้น คุยเพื่อศึกษากันจริงจัง อยากรู้ว่าคุณนิสัยยังไงนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะโอเคด้วยแหละ ตั้งแต่เริ่มต้นเลย แอบหวังเหมือนกันว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการพัฒนา ซึ่งในระหว่างนี้นะคะ ถ้าเกิดมีใครเข้าหาเขา เข้ามาสนใจเขา ก็คงทำได้แค่ทักทายแหละ คงแบบไม่ได้อะไรไปมากกว่านี้ เพราะว่าเขาอะปิดโอกาสคนอื่นหมดเลยนะคะ ดูสิ โอเค อ่า คือในใจเขาอะ คือคุยจริงจัง มีเราอยู่เสมอ นึกถึงเราอยู่เสมอนะคะ เขาประทับใจในตัวเราในหลายๆอย่างเลย แม้ในช่วงที่ห่างกันบ้างเนี่ย เขาก็รู้สึกได้ว่าคุณเนี่ยไม่ได้มีใคร ตัวเขาเอง เขาก็ไม่อยากมองใครอีกนะคะ เอ่อ มันเป็นความรู้สึกที่มีเราแล้วเขาไม่กดดันน่ะ สบายใจที่จะได้พูดคุยกับเรานะคะ ค่อนข้างมีความสุขเลยทีเดียว ก็กองนี้น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ ที่ความสัมพันธ์ของคุณและเขาน่าจะพัฒนากันต่อขึ้นไปอีกนะคะ นะคะ กองสุดท้าย อืม คือคนนี้อาจจะดูแปลกหน่อย แปลกกว่าเพื่อนเลยนะคะ กองนี้เนี่ยบอกว่าตัวเขาเหมือน เหมือนจะรู้สึกว่าตัวเองมีเสน่ห์ ไม่รู้มีเสน่ห์จริงหรือเปล่านะ แต่ว่าณตอนเนี้ย เอ่อ มันเป็นช่วงเวลาที่ดวงของคนคนเนี้ย คนคุยของคุณเนี่ย เขาค่อนข้างจะมีเสน่ห์ มีคนเข้ามาสนใจเขาเยอะนะคะ มีให้เลือกเยอะ พอเข้ามาเยอะก็เลยเหมือนพราว พราวในตัวเองมากเลยว่าแบบ เออ สงสัยเราจะหน้าตาดีหรือแบบมีเสน่ห์อะไรอย่างงี้ละมั้ง <laughs> พอมีคนเข้ามาพร้อมๆกันหลายคนเนี่ย มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาตื่นเต้นอะนะ คนเราเวลามันพราวๆมากๆอะเนาะ <laughs> บางทีก็ยั้งไม่อยู่ฉุดไม่อยู่ <laughs> ไปเรื่อยแบบไม่เปื่อยอะไรเงี้ยนะคะ เรียกว่าใครเข้ามาก็คุย คนนี้ก็น่าสนใจ คนนั้นก็สวย คนนั้นก็หล่อ คนนั้นก็น่ารัก ไม่อยากเสียโอกาส ใครเข้ามาก็ต้องคุยสิ อะไรอย่างเงี้ย อยากจะมีคนคุยเหล่านั้น เก็บไว้ใน list นะคะ <laughs> เก็บไว้ในสต็อก คนไหนที่ดูโดดเด่นขึ้นมา หรือแบบทำให้รู้สึกว่าเขาพอใจอะ เขาก็อยากจะแบบโฟกัสที่คนนั้น ซึ่งตัวคุณก็อยู่ใน list นั้น คือไม่รู้ฟังแล้วจะดีใจหรือเปล่า คือตัวคุณเองอะ เขาก็ เขาก็ดูคุณอยู่ตลอด เขาก็ยังให้ความสำคัญคุณอยู่นะคะ เขายังคิดถึงคุณอยู่แหละ แล้วก็เขาอยากจะบริหารความสัมพันธ์ กับคนหลายๆคน ที่เข้ามาในช่วงนี้ให้ได้ อยากจะคุมให้ได้นะคะ เพื่อที่จะได้สนองนี้ตัวเองหรืออะไรก็ไม่รู้นะคะ ซึ่ง เอ่อ ดูรวมๆแล้วไพ่ชุดนี้อาจจะดูไม่ค่อยเป็นผลดีต่อคนที่เลือกสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าดูเหมือนเขาจะเลือกเยอะ แล้วก็ ไม่ได้โฟกัสที่เราคนเดียว นะคะ เราก็อาจจะรู้สึกว่ามันขาด มันพัฒนายากประมาณนี้นะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Pick a Card ในวันนี้นะคะ เอ่อ เพื่อนๆท่านไหนที่อยากให้หมอขวัญทำ Pick a Card หัวข้ออะไรบ้างก็ เอ่อ ส่งข้อความมาทางไลน์ได้นะคะ มี contact อยู่ข้างล่างนะคะ ก็เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย